สวัสดีครับ มาชมนะครับ งานติดตั้งจอ Android ครับ ในรถ Ford Everest นะครับ ติดตั้งแบบ วี ไอ พี นะครับ สามจอนะครับ เป็นจอ หัวหมอนสองจอนะครับ และจอหน้าอีกหนึ่งจอ มาดูนะครับ เพียงแค่แชร์ hotspot นะครับ ก็สามารถใช้เป็นแผนที่นำทางได้ มีปุ่มโชว์ แอร์โชว์ประตูนะครับ สามารถเล่น YouTube ได้นะครับ พวกฟังก์ชันกล้องถอยหลังใช้งานได้ปกติหมดนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยสั่งงานได้ปกติ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะตามจอหน้าอยู่นะครับ ทั้งสองด้าน นะครับ และยังสามารถ เล่นเองได้นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็น Android ด้วยนะครับ สามารถแยกเล่นได้นะครับ แยกอิสระนะครับ ซ้ายขวา ทั้งสามจอ ด้านด้านขวาก็ดูบะอย่างนะครับ ด้านซ้ายดูตามจอหน้า สามารถใช้เป็นหูฟังแบบบลูทูธได้นะครับ แยกเป็นอิสระส่วนตัวเลยนะครับ ให้ความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ อันนี้ สามารถดูเป็นฟรีทีวีได้นะครับ โดยใช้หูฟัง แยกอิสระนะครับ โดยจอ ด้านซ้ายก็ดูตามจอหน้าอยู่นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ เป็น Android ทั้งสามจอ สนใจเชิญนะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์